ก็สวัสดีจ้าก็อยู่กับวีอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาเล่นกับ F สี่ ที่เขาตอบกลับมาแล้วค่ะ เราจะไปเล่นกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ ไปดีกว่าไปดีกว่า ตาม F สี่ ไปตาม F สี่ ไป ไปดีกว่าไปดีกว่า ตาม F สี่ ตาม F สี่ โอ อย่าอย่าไม่แห่ใส่แล้วนะ ผีหัวขาว เราต้องหลบหนีผีด้วยค่ะ เราต้องผ่านไอ้พวกเวทีที่สองที่สามมั่งนะ F สี่ ตามตามมา เฮ้ย ตาย เอาใหม่ก็ได้นะคะ เมื่อกี้ตาย รีบตาม F สี่ เขาดีกว่า F สี่ น่าจะไปทางโน้นมั่งนะ F สี่ คนนี้ชื่อเบสมั่งค่ะ เฮ้ย อย่ามาแห่นะ อย่ามาแห่ รอด้วย รอด้วย มาแล้ว มาแล้ว ตามเขาดีกว่า ตามเขาดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เอ้ย ตายอีกแล้ว วันนี้เอาใหม่รอบสองอีกแล้ว F สี่ ตามมา ตามมา นะ ตามมา เอ้ย ตายอีกแล้ว ขอเล่นสปีดแล้วกัน โอเค ถึงจุดตรงนี้แล้วสินะ รอเขาดีกว่ามั่งนะ หรือก็ไม่ก็ไปก่อนมั่ง เราต้องฆ่าไอ้ผีสามหัวก่อน ไปดิ เฮ้ย อย่ามาแห่นะ อย่ามาแห่ รอก่อน รอก่อนดีกว่า รีบผ่านให้ผีดีกว่า ฮึบ ฮึบ วิ่ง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  แล้วก็โดด โดด รอเขาดีกว่านั่งนะ เอฟ สี่ น่าจะมาแล้วนะคะ รอให้เขาข้ามไอ้พวกผีหน้าขาวจะ อันนี้เลยค่ะ รีบมารีบมาเหอะ เราจะใกล้จะผ่านอันนี้แล้วสิ โอ้เราต้องข้ามผีอันนี้แล้วหัวยักษ์ ไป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  มานี่มานี่ ตามมาตามมา เอาล่ะ ถึงตรงนี้แล้วสินะ ขั้นแรกต้องกระโดดก่อน ผีจะไม่ เฮฮาใส่เรา แล้วนะ รอเขาไปดีกว่า มั่งนะ เฮ้ย อย่าบอกนะ โดดผิด นั่นยังไม่โดดผิดมั่งนะ เราเขาไปก่อนดีกว่านั่ง สงสัยหน้าเขาจะตกมั่งสินะ เราเขาดีกว่า เราเขาดีกว่า มาเลย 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 สงสัยน่าจะโดดข้ามผ่านแล้วมั่งนะ เออ สวย ผ่านเวทีสองแล้วค่ะ เราถึงเวทีที่สองแล้วค่ะ วันนี้จะไป เอ้ย ตาย เอาใหม่ เราต้องไปประตูนี้มั่งค่ะ ตาม F สี่ เขาดีกว่า มานี่ มานี่ ตรงนี้ ตรงนี้ อย่ามาหาใส่เรานะ ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็มีผีตรงมาแอบดู งั้นเราขอเร่งสปีดแล้วกันค่ะ โอเค ถึงเร่งสปีดเสร็จแล้ว เอฟสี่หน้าเกือบตายไปแล้วนะ เลื่อนเหลือนิดเดียว ตามเขาดีกว่า ก็เราจะผ่านถึงเวทีที่สาม อุ้ย อย่ามาหาใส่เรา ทางกันอีก ตามเขาดีกว่า ตามเขาดีกว่า มาถึงตรงนี้มั่งสินะ สงสัยต้องกระโดดตรงนี้สินะ โอ้ย ตกอีกแล้ว เฮ้ย ตกอีกแล้วงั้นเร่งสปีดต่อดีกว่า โอ้โห เราใกล้จะผ่านถึงเวทีที่สามแล้ว เราจะไปถึงเวทีที่สาม เราไปกันเลยดีกว่า โอเค ก็ถึงเวทีที่สามกันแล้วค่ะ เราต้องผ่านผีหัวขาวหน้ายักษ์ซะ เหมือนเราจะไปตรงนี้ดีกว่าค่ะ เฮ้ย มีผีแอบดูด้วย รีบไปดีกว่า รีบไปดีกว่า มี มีที่เลื่อนอีก งั้นเราขอเร่งสปีดที่ไปไกลที่สุดเลยค่ะ โอเค เราเล่นกับคน F สี่ สนุกมากเลยค่ะ ใครชอบคลิปของเขามั่งคะ อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะคะ ที่เขาอยากเล่นด้วยกันค่ะ ไปก่อนนะคะ บายค่ะ